พี่
พี่นนท์ครับ
ชื่อพี่นนท์นะชมรมนี้ของเรามีชื่อชมรมว่าอะไรนะครับ
ชมรมปาฐกถาและโต้วาทีนะครับ
ครับพี่นนท์ครับชมรมปาฐกถาและโต้วาทีของเรานะมีอะไรดีๆหลายๆอย่างที่อยากจะนำเสนอบ้างครับผมซึ่งก็พอได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรและเราก็ได้ข่าวว่าชมรมของเรานี้นะฮะก่อตั้งพร้อมๆกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงเลยก็ได้
ครับ
พี่นนท์ครับพี่นนท์เคยได้รับรางวัลอะไรมาบ้างครับในชมรมของเราครับพี่
ครับก็นี่แหละครับนี่สำคัญเลยครับน้องเอามาตั้งด้วยภูมิใจมากเลยของพี่เองนะครับ ครับพี่ก็เคยได้ประกวดได้ไปแข่งโต้วาทีนะครับ ปีถ้าจำไม่ผิดปี 50นะครับ แข่งตอนนั้นก็คือไปได้ที่2มานะครับไปแพ้ให้กับมออะไรสักมอหนึ่งที่มันเป็นรูปธรรมจักรอะเนาะไม่รู้มออะไร
อะไร
นั่นแหละ
ครับพี่นนท์ครับพี่นนท์ชมรมของเราวันนี้มีสมาชิกกี่คนแล้วครับพี่เป็นคำถามที่ทุกๆชมรมทุกๆกลุ่มกำลังรอคำตอบอยู่ครับพี่
ครับก็ได้ยินว่าประมาณคือได้ยินว่าแบบมาเยอะมากเลยอ่ะอันเนี้ยรู้เปล่าอันเนี้ย18นี่คือรหัสอะไรวะครับคือเนี่ยจริงๆอันนี้เป็นล็อตที่2นะครับล็อตแรกมัน1,000 คนแล้วอันเนี้ยเป็นล็อตที่2นะครับรหัสเราจะมีแค่3ตัวเท่านั้นนะครับก็คือเนี่ย1,000กับอีก8คนนะครับสุดยอดมากเลยครับ
ครับผม
เราสมัครมากี่วันแล้วเราสมัครมากี่วันแล้ว
เรารับสมัครมาแล้ว1วันเอาเฉพาะวันนี้พี่1วันเราได้เท่าไหร่นะฮะสรุปเลยครับ
ก็ได้ยินจากน้องๆน้องเขาบอกว่าประมาณว่า50มั้ง50ที่มาวันนี้วันแรกนะครับ
อ๋อนะฮะวันนี้นะ
คนที่เดินผ่านนะ
ฮะสรุปนะฮะจำนวนสมาชิกของชมรมปาฐกถาและโต้วาทีของเราในวันนี้มีจำนวนทั้งหมด ประมาณ300คนนะฮะเท่าที่เดินผ่านไปแล้วก็ไม่แวะเข้ามาชมรมคือ300คน ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชมรมและโต้ปาฐกถาและโต้วาทีหน่อยครับ ยังไงพรุ่งนี้ชมรมของเราก็จะมาออกบูธอีกรอบหนึ่งตั้งแต่เช้าจรดเย็น พรุ่งนี้เราจะมาพร้อมกับเสียงเพลงกีตาร์และกลองซึ่งเรากำลังทุ่มงบประมาณทั้งหมดซื้อกลองมานะครับผม สำหรับวันนี้ชมรมปาฐกถาและโต้วาทีก็ขอนั่งพักเมื่อยนั่งกินน้ำและนั่งหายใจอยู่บริเวณบูธสักครู่นะครับขอบคุณครับ